มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลช่วยป้าแต๋นเต็มที่ เมื่อวันที่สองกันยายนนะคะ ทางอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายในสำนวนการสอบสวน โดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางสมพรหรือว่าแต๋นหลาโพ ได้ร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหานะคะ โดยร่วมกันกระทำผิดได้แก่ หรือว่าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบน้องชมพู่ ก่อนชันสูตรจะเสร็จสิ้นนะคะ ในประการที่น่าจะทำให้ชันสูตรหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบก่อนการชันสูตรเสร็จสิ้นค่ะ ในประการที่น่าจะทำให้ชันสูตรหรือว่าผลคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นหรือว่าต้องทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชน เพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นเท่านั้น ต้องระวังโทษจำคุก หก เดือนถึง สอง ปี หรือว่าปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามลุงพลและป้าแต๋น เปิดเผยเพียงสั้นๆว่ายังไม่ทราบเรื่องว่าป้าแต๋นนั้นถูกแจ้งข้อกล่าวหา ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่มาโดยตลอด ซึ่งระหว่างผู้สื่อข่าวพูดคุยอยู่นั้นลุงพลได้แจ้งว่าตำรวจมาหาที่หน้าบ้าน จึงขอตัวแล้วก็บอกว่าจะติดต่อกลับมาใหม่ ส่วนตัวยังคงสู้แล้วก็ไม่กังวลอะไรค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ